สวัสดีครับเพื่อนๆ พบผมนึก Trader at Home นะครับ กับ trick เล็กๆ ห้า นาที ตอนที่ หนึ่ง หัวข้อเรื่อง ตารางเลือกสไตล์การเทรด ปัญหาที่เพื่อนๆ หลายๆ คนเจอกันนะครับ ก็คือเรื่องไม่รู้จะเลือกสไตล์การเทรดยังไง ผมเคยเน้นกับเพื่อนๆ ตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าก่อนที่เพื่อนๆ จะเริ่มต้นเทรด สิ่งแรกที่เพื่อนๆ ต้องค้นหาให้เจอก็คือเรื่องสไตล์การเทรด ถ้าเพื่อนๆ รู้ว่าเพื่อนๆ ชอบที่จะเทรดยังไง การเทรดของเพื่อนๆ ก็ทำได้ดีแน่นอนครับ ผมเล่าย้อนกลับไปในอดีตของผมนะครับ ปัญหาของผมครั้งนั้นคือผมเทรดสั้นแล้วก็เทรดได้ไม่ค่อยดีนัก จนกระทั่งพอภรรยาทักเนี่ยสิ่งที่ผมทำก็คือเริ่มกลับมาค้นหาว่าจริงผมชอบเทรดสั้นหรือเทรดยาว ตารางที่เพื่อนๆเห็นวันนี้คือตารางที่ช่วยให้ผมค้นหาคำตอบเจอนะครับ โอเค เรามาเริ่มต้นกันเลย จากตารางนะครับจะมีคอลัมน์ที่ชื่อว่าเรื่องที่ต้องคิดคะแนนความสำคัญอันนี้คู่กัน เทรดสั้นเราให้กี่คะแนน เทรดยาวเราให้กี่คะแนน โอเค เรามาดูกันนะครับว่าผมคิดยังไง เรื่องที่ผมคิดนะครับ ก็คือจำนวนการเทรดเวลาในการจัดการ balance ในมือ ระยะเวลาถือครองออเดอร์ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่ผมใช้ในการ เป็นตัวที่ผมใช้ในการคิดว่าผมจะเทรดในสไตล์ไหน หลังจากที่ผมได้เรื่องที่ผมต้องคิดแล้ว สิ่งที่ผมทำต่อมาก็คือผมใส่คะแนนครับ จำนวนการเทรดผมให้เจ็ดคะแนนก็ไม่ไม่ได้สำคัญมาก แต่ก็สำคัญอยู่พอสมควร การจัดการออเดอร์ผมให้แปดคะแนน เพราะว่าเวลาสำคัญครับ ครั้งที่แล้วที่ผมพลาดเข้าออเดอร์หลาย ๆ ครั้งเนี่ยทำให้ผมไม่สามารถทำกำไรได้อย่างต่อเนื่อง balance ที่มีอยู่ในมือก็ไม่สำคัญมาก โอเคนะครับ ก็ผมก็ให้คะแนนไปเรื่อย ๆ อย่างอารมณ์เนี่ยผมให้คะแนนเต็มสิบเลย เพราะสำคัญมาก ๆ เลยนะครับ ชอบลุ้นเฝ้าหน้าจอผมให้เจ็ดคะแนน ก็ใส่คะแนนไปเรื่อย เทคนิคที่ใช้ในการเทรด เนื่องจากผมเทรดเป็น price action หรือ candle ใช่ไหมครับ ผมให้เทคนิคเนี้ยเก้าคะแนนเลย ว่า style การเทรดต้องเหมาะกับเทคนิคของผม โอเค เรามาดูกันนะครับ หลังจากให้คะแนนกับสิ่งที่ต้องคิดแล้ว สิ่งที่เพื่อนต้องทำคือ ตัวอย่างของผม ตารางนี้ผมยกตัวอย่างผมก่อนครับ เทรดสั้น เทรดสั้นในกรณีของจำนวนการเทรดผมให้คะแนน ห้า คะแนน เทรดยาวผมให้ เจ็ด คะแนนสำหรับจำนวนการเทรดนะครับ เพราะว่าผมชอบที่ว่าจำนวนเทรดน้อยๆดีกว่า อย่างการจัดการเวลาการเทรดเนี่ยผมให้คะแนน ห้า คะแนน เพราะว่าเข้าออเดอร์ไม่ไม่ค่อยทัน เพราะว่าเทรดสั้นนี่นะครับ แต่พอมาเทรดยาวเออเข้าท่าดี ผมคิดว่า ด้วยระยะเวลาในการจัดการการเทรดเนี่ยเทรดยาวเหมาะผมให้ เก้า คะแนน ใส่คะแนนไปเรื่อยครับ เพื่อนๆก็ใส่คะแนนไป จาก criteria อย่างอารมณ์เนี่ยการเทรดสั้นเนี่ยผมให้แค่ ห้า คะแนน เพราะว่าต้องเจอกับอารมณ์เยอะมาก ส่วนเทรดยาวผมให้ เก้า คะแนน เพราะเดือนนึงเทรดแค่ สองสาม ครั้ง ไม่ค่อยเจออารมณ์ผมให้ เก้า คะแนนเลย เห็นนะครับ ก็ใส่คะแนนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อย่างเพื่อนๆบางคนบอกว่า การรอคอยอ่ะรอนานผมว่าเทรดสั้นเนี่ยมันรอแป๊บเดียวอ่ะผมให้เจ็ดคะแนนสำหรับเทรดยาวเนี่ยรอนานผมให้แค่ห้าคะแนนโอเคไหมครับเทคนิคที่ใช้สำคัญเลยผมใช้แท่งเทียน เทรดสั้นกับแท่งเทียนเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่ผมให้ห้าคะแนน ส่วนเทรดยาวกับแท่งเทียนผมให้ถึงเจ็ดคะแนน โอเคนะครับหลังจากเพื่อนๆคิดคะแนนเสร็จแล้วเนี่ยสิ่งที่เพื่อนๆต้องทำก็คือรวมคะแนนครับ ตาราง ในคอลัมน์ E นะครับก็จะเป็นการรวมคะแนนโดยเอาห้าคะแนนคูณกับเจ็ดคะแนนตรงนี้เท่ากับสามสิบห้าส่วนเทรดยาวได้เจ็ดคะแนนคูณกับเจ็ดคะแนนตรงนี้ได้เท่ากับสี่สิบเก้าคะแนน โอเคนะครับได้เท่ากับสี่สิบเก้าคะแนนแล้วก็รวมผลรวมคะแนนทั้งหมดเทรดสั้นเนี่ยผมได้ที่ห้าร้อยสิบสองคะแนน ส่วนเทรดยาวผมได้ที่หกร้อยหกสิบเจ็ดคะแนนเห็นไหมครับคำตอบก็คือ style การเทรดของผมเหมาะกับการเทรดยาวมากกว่า เห็นเนาะเป็นตัวอย่างที่เพื่อนๆลองไปใช้ดูครับคิดว่าไม่น่ายากมากนะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดๆไปนะครับสวัสดีครับ